คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะพูดกันต่อเรื่องของฝุ่นควันกันบ้างเป็นปัญหาที่ทั้งรำคาญใจแล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะยิ่งถ้าเกิดเป็นควันที่เกิดจากการเผาไหม้จากกองขยะเนี่ยยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่โดยเฉพาะการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยล่ะค่ะ อย่างภาพที่เห็นอยู่นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งถูกระบุว่าเป็นร้านอาหารย่านซอยกรุงเทพนนท์ที่เจ้าของบ้าน ติดกันนะคะบอกว่าทนไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าเผากันบ่อยเหลือเกินแถมระหว่างเผาเนี่ยก็ยังมีการฉีดน้ำให้ควันพวยพุ่งออกไปข้างบ้านจึงตัดสินใจบันทึกภาพเหตุการณ์หวังเป็นหลักฐานนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยปรามหน่อยหรือว่าเอาผิดหน่อยนะคะเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนจากควันไฟแล้วก็กลิ่นเหม็นคละคลุ้งเสียทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายโดยตามระเบียบแล้วการเผาหญ้าหรือว่าขยะแม้จะเผาในที่ของตนเองแต่ทำให้เกิดกลิ่นควันเขม่าจนสร้างความเดือดร้อนรำคาญต่อผู้อื่นเจ้าพนักงานในท้องถิ่นมีอำนาจสั่งห้ามให้หยุดเผาและห้ามไม่ให้มีการเผาอีกต่อไปนะคะ หากมีการฝ่าฝืนเนี่ยก็มีโทษเหมือนกันค่ะมีโทษเป็นความผิดตามพรบสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จำคุกไม่เกินสามเดือนหรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่หากการเผานั้นทำให้เกิดอันตรายหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นมีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและผู้นั้นยังต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายในฐานความผิดละเมิดยิ่งถ้าการเผานั้นลุกลามรุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตหรือว่าทรัพย์สินของบุคคลอื่นก็ต้องระวังโทษจำคุกห้าปีถึงยี่สิบปีและหากรู้อยู่แล้วนะคะว่าการเผาดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้อันตรายได้ถือว่ามีความผิดฐานวางเพลิงโดยเจตนามีโทษจำคุกสูงสุดเนี่ยเอ่อขออภัยค่ะมีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะถือว่าโทษรุนแรงทีเดียว
โอ้โห ครับ
ซึ่งการเผาในที่โล่งค่ะคุณผู้ชมยังเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่หลายจังหวัดกำลังรณรงค์ขอความร่วมมือให้กับประชาชนงดการเผาในลักษณะนี้โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งกรมควบคุมมลพิษกรมอนามัยกระทรวงคมนาคมกระทรวงพลังงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติและองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพก็ได้มีการติดตามสถานการณ์แล้วก็เตรียมความพร้อมป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เน้นควบคุมการปล่อยมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิดหลักค่ะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทั้งเข้มงวดในเรื่องของการตรวจจับและห้ามใช้รถยนต์ควันดำทุกประเภท พร้อมทั้งยังมีการกำชับหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครให้ตรวจสอบแล้วก็บำรุงรักษาเครื่องยนต์เพื่อไม่ให้ปล่อยมลพิษเกินมาตรฐานที่กำหนดนะคะแล้วก็ยังมีการรณรงค์ให้ประชาชนลดการเผาในที่โล่งค่ะ ส่วนสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการเปิดคลินิกมลพิษทางอากาศสามแห่งก็จะมีที่โรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลตากสินและโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ร่วมกับให้สำนักอนามัยออกหน่วยบริการสาธารณสุขนะคะแล้วก็หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อคัดกรองภาวะสุขภาพของประชาชนรวมทั้งเรื่องของการรักษาและการให้ความรู้ผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้านศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศคาดการณ์ค่ะว่าวันที่สิบสองไปจนถึงวันที่วันที่สิบเอ็ดค่ะไปถึงวันที่สิบสองธันวาคมจะมีแนวโน้มค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้นและจะมีแนวโน้มลดลงในวันที่สิบสามธันวาคมนี้นะคะซึ่งก็ทุกครั้งนะที่เวลาอุณหภูมิเนี่ยลดต่ำลงสิ่งที่ตามมาเลยก็คือเรื่องของ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้าฝุ่นควันต่างๆจะตามมาเลยนะคะ
ครับ อืมอากาศมันนิ่งลมมันนิ่งนะครับฝุ่นมันจะอยู่ด้านล่างถูกอากาศกดเอาไว้นะช่วงนี้ก็อาจจะเจอฝุ่นกันมากขึ้นหน่อยก็ระมัดระวังนะครับ
อืม ค่ะ อืม